เพื่อนๆที่แต่งปีที่แล้วกันเขาก็แนะนำว่าควรจะไปลองสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายเราหรือ energy เรามันเหมาะกับ shape ไหน แต่ว่าก็มีชุดหนึ่งที่คิมแบบจิ้มว่าอะไรเธอลองให้ฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเป็นชุดที่ชอบที่สุด ไม่รู้ว่าหนูแต่งตั้งหลายรอบอะตั้งสามงานอะก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆหน่อยอะค่ะตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
เออ
แบบไปลองชุดแต่งงาน
ใช่
ไงบ้างวันนั้น
<laughs> รู้สึกว่ารีบรีบไปหน่อย เพราะว่าอีกตั้งปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
ก็ร้องไห้ทุกชุดที่ร้อง
ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับ
<laughs> ตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
มันใกล้แล้วเนาะมันใกล้แล้วเนาะ
ไม่ใกล้อีกนานมากอีกนาน
นานอีกนานกี่ปี
อันนั้นที่ไปลองมันเป็นชุดไหนชุดเช้าหรือว่าทั้งหมดเลย
เป็นชุดที่เหมือนแบบย่าเห็นมาสักพักตั้งแต่ขอ
เออ
มันจะครบรอบ2 ปีที่ขอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นชุดที่ย่าเห็นแล้วแบบจิ้มไว้นานแล้ว แล้วมันเพิ่งเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนั้นไปลองกี่ชุดย่า
7ค่ะ
7
เจ็ดชุด
2 วันใช้เวลา2 วัน
โอ้ยวันเดียว
ไม่แล้ว
เจ็ดชุดนี่
ย่าวางไว้กี่วันกับงานของเราก็คือวันเดียว
ที่ลองไปอะเหรอคะ
ใช่
ไม่รู้อะเหมือนแบบเพื่อนๆที่แต่งปีที่แล้วกันเขาก็แนะนำว่าควรจะไปลองสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายเราหรือ energy เรามันเหมาะกับ shape ไหนอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีที่ชุดมันเข้าตัวเราเรารู้สึกว่าอันนี้แหละชุดของฉันไหม
ร้องไห้
ชุดที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
ชุดของ นะ
มีค่ะที่ชอบมากๆ แต่ว่าก็ทุกคนบอกให้ย่าใจเย็น
เออ
วันนั้นมีใครไปด้วยพี่ย่าวันนั้น
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่
ๆ มีคิมมีเพื่อนเพื่อนมหาลัย แล้วก็พี่แอล
ยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ผ่านการเลือกชุดแต่งงานมาแล้วด้วย
เอาบอกว่าอย่ารีบ
อย่ารีบ
คนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ให้ลองดูก่อนว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราอะไรอย่าง
แล้วสรุป
แล้วตอนนี้มีแบบเป็น
เงี้ยค่ะ
official สักตัวหรือยังพี่ยาหรือว่า
คือใจอะมันไปแล้ว
<laughs>
ใช่
ใจมันไปแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนบอกว่าอย่าพึ่ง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 
อ๋อ ก็แสดงที่ลองล่าสุดก็คือยังไม่ใช่
จะไม่ไปแล้วรีบ
คือ
ยังไม่ finally
แค่อยากรู้ว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราใช่
แบบไหนมันเข้ากับตัวเรา
มีชุดงานเย็นงานเช้างาน after party ก็คือ
ไม่รู้ว่าหนูแต่งตั้งหลายรอบอะตั้งสามงานอะก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆหน่อยอะค่ะ
เออ
แล้วได้ถ่ายให้พี่แบร์ดูพี่แบร์ได้
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูเลย
ไว้
เหรอ
ใช่
ถือเคสถือเคส
ไม่รู้เขาถือกันเยอะก็เลยถือบ้างดีกว่า
อ๋อทำตามเพื่อนๆ
ตามประเพณี
ตาม
ตามประเพณี
เอาแบบเขา
ประเพณี
ด้วย
ห้ามให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่แบร์ลองไปยังลองมาอย่างบ้างครับหมายถึงพี่แบร์ลอง
ยังค่ะ
พี่แบร์เริ่ม ตอนนี้ก็มีแต่ย่าที่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแป๊บนึง
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบไปลองไปเริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะ
จะพยายามอ่านปากแต่พี่ใส่แมสโดยไม่ได้ยินอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบเริ่มไปลอง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีย่าคนเดียวที่ร้องพี่แบร์น่าจะไม่ยากค่ะ
ความตั้งใจถ้าว่างคือเราจะไปตลอดเลยลองชุด <laughs> ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกเหมือนว่ามันมีชุดอันนึงที่ชอบมากๆ แล้วมันเข้าไทยพอดีก็เลยไปลอง
แล้วอย่างหลายคนมีชุดต่างประเทศย่ามีบ้างไหมแบบไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มีแต่ว่า ยังไม่ได้ลองค่ะ
ไปที่ไหนคะ
ฮะ
สั่งที่ไหน
ไม่เหรอ
เออ
ที่ไปล่าสุดนี้คิมช่วยเรียกด้วยไหมคะ
อืมไม่ค่ะเขาแล้วแต่เราค่ะ แต่ว่าก็มีชุดหนึ่งที่คิมแบบจิ้มว่าอะไรเธอลองให้ฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเป็นชุดที่ชอบที่สุด
อ่ะ แล้วไหนๆไปแล้วไหนไปแล้วไม่แบบว่ามีลูกชุดเพื่อเจ้าสาวไปด้วยเลยอะไรเงี้ยมีไหมได้ไปลองเพื่อเจ้าสาวเขาแบบเป็นธีมอะไรเงี้ยมีธีมอะไรอย่างเงี้ยเขาไหม
อ๋อ
ยังไม่ได้คิดนะมันอีกนานมากเลยค่ะ
เอาแล้วเหรอ
เออ
ใช่ใช่แบบ
ไปทีละ step
ปีครึ่งอะ
โอ้ อย่างสี่ชุดแต่งงานเราต้องดูแบบว่า
รีบเนาะ
สี่ชุดเหรอคะ
เออสี่ชุดงานชุดเจ้าสาวของเราอย่างเงี้ย
สีสี
อ๋อนึกออกค่ะ
ได้ดูแบบว่าได้ดูไหมแบบว่าเฮ้ยอะไรมันดูมงคลหรืออะไรเงี้ยเป็นมูเป็นอะไร
ไม่ไม่ไม่ค่ะอะไรก็ได้
เน้น เออเน้นเข้ากับเรา
อะอะไรที่แบบ compliment เรา
เออส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออ่ะสงกรานต์ สงกรานต์ plan ไปไหนบ้างคะ
สงกรานต์ปีนี้ไปเที่ยวไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะ
อ่า
อือหือ
ในไทยใช่ไหมหรือว่า
แล้วก็ไปจอย
ไปเมืองนอก
อ๋อไปเที่ยวเมืองนอก
อือหือ
คืออันนี้คือไปยาวเลยไหมย่าหรือว่าไปกี่วัน
ก็ยาวอยู่นะ
อืม
อาทิตย์กว่าๆค่ะ
อืม
right yeah
<laughs> อาทิตย์กว่า
ไป ไปด้วยกันเหรอครับไปกัน
ไปแค่บ้านย่าค่ะ
อ๋อ กลับไปบ้าน
อ๋อ
ไปทำธุระด้วยก็เลยแบบต้องไปกันทั้งบ้าน
แต่พี่แบร์ไปไหมพี่แบร์
ไม่ได้ไปค่ะ
พี่แบร์ทำงาน
ไม่รู้
<laughs> ไม่เออน่าจะ เออก็ถือว่าเป็นทริปครอบครัว
ใช่ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวรอดูกลับมาก็ มาม่วนจอยที่ไทยต่อ <laughs>
ย่าเอาสุดท้าย
ฮะ
ตอนนี้ไม่ถ่ายหนังหรือซีรีส์อะไร
รอเปิดกล้องอยู่ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
ยัง
รอเปิดกล้องอยู่
ส่วนปีนี้คิวทองไหมคะ
คะ
คิวทองไหมปีนี้
ก็ ก็งงมากเลย เพราะว่าก็ยังทำงานทุกวันอยู่ ถึงแม้ว่ารอเปิดกล้องอยู่
อุ๊ยแสดงว่าก็มาเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆ ใช่ค่ะ
ติดต่อได้อีกเรื่อยๆ
ได้เลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
สุดท้ายย่าอวยพรสงกรานต์หน่อยค่ะใกล้สงกรานต์แล้ว
อวยพรสงกรานต์นะคะ
ค่ะก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้สำหรับทุกๆท่านนะคะ มีแต่รอยยิ้มความสุข แล้วก็ขอให้แบบความฝันของทุกคนเป็นจริง ขอให้ปลอดภัย ผสมผสานทุกอย่างในวันนี้นะคะ มีทั้งความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็กินอาหารอร่อยด้วยค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ